โอเคปลาทู ใส่จาน
ใส่จานไปใส่ตู้นั้นไว้ อย่าใส่ตู้เย็น
อือฮึใส่สองจานนะ
ใส่จานเดียวพอมันไม่ต้องเปลืองหลายอันหลายอย่าง
โหอันนี้ปลาทูค่ายไหนแม่
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห น้ำมันเพียบเลย ไม่พอนะแม่
โหถ้ากินในนั้นไม่พอก็
เปล่าหมายถึงว่าจานเดียวไม่พอ
เรียงเทินๆกันไว้สิ ไปเรียงอะไรอย่างนั้นล่ะ เอากระดาษทิชชู่ไปซับๆเอาอันนี้ออก
ทิชชู่
เนี่ยกระดาษทิชชู่บนตู้เนี่ย
วางก่อนไหม
แล้วแต่หาวิธี
แกะไม่ได้อะแม่
เอามีดเจาะ
เห็นเขาทำที่เขาทำกันอ่ะ โอ้โห มันมีวิธีไงวะเนี่ย
เอาอันนั้นมันเอาไม่ได้ก็ยกหม้อขึ้นที่เอาหม้อยาตั้ง
ฟองปั้มเลย โอเค
เปิดไฟแรงขึ้นหน่อยให้มันพอเดือดแล้วก็ค่อยเบาลง
ทับอย่างนี้เลยเหรอ
ก็จิ้ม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 ซับซับมันออกไปสิ เวลาสอนอะไรก็จำไว้นะใช้วันข้างหน้าจะได้ไม่ต้องเที่ยวถามอยู่
พอถามบอกก็ไปบอกแต่พอไม่ถามก็โดนขึ้นทั้งร่อง แม่ไปไหนอะ
จะอาบน้ำนะ